รถสวยสภาพเดิมๆครับ คุณลูกค้ามองหาอยู่วันนี้มาชมคันนี้เลย Komatsu PC หกสิบขีดเจ็ด บุ้งกีใหญ่ boom arm ยาว ตัวนี้ยาวกว่ารุ่นอื่นนะครับ สังเกตได้ว่า หกสิบ เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ คันนี้ลูกค้าได้เทียบ เจ็ด ตันเลยทีเดียว คุ้มมากคันนี้ลูกค้าได้ตู้เก๋งขนาดใหญ่ กว้างขวาง control สั้นซ้ายขวาตัวเดินนะครับผมซ้ายขวาเดินคล่อง เดินซ้ายเดินขวา คล่องตัวในการทำงาน มองหารถขุด ตู้เก๋งนะครับ มาดูตู้เก๋งภายในกันหน่อย ก็ control น้ำมันซ้ายขวานะครับ ตัวเดินอยู่ทางด้านหน้า มีกระต่ายเต่าเดินเร็วเดินช้าได้ คันนี้ทำงานดี อะไหล่หาง่าย เป็นที่นิยมในท้องตลาดครับ ขายราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจมองหาอยู่ คันนี้ห้ามพลาดเลย รถสวยเดิมจริงๆ แล้วก็ พร้อมส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศไทย พิกัดพานทองชลบุรี ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่นะครับ จะได้ไม่พลาดกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ